สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนพาชมดอกไม้ยายจีน ฮอแต่อันเพาะปลูกแยกกระถางพี่น้อง เดี๋ยวยายจีนสิพาชม มีอันใดแน่ เล็กๆ น้อยๆ พุ้นน่ะ บอนสียายจีน น้อยๆ ฮอแต่อ่อนแยกออกมาพี่น้อง แต่กี้มันเป็นพุ่มใหญ่อยู่ ลูกเอาออกไปนี่ ลูกบอกลูกเอาไป ลูกก็เลยจ่งไว้ให้สองแหนง แม่ฮอแต่มาขยายออก สวยอยู่เด้ล่ะพี่น้อง มีนำหมู่แล้วเด้อ มีนำหมู่แล้วเด้อยายจีน สวยอยู่น้อยๆ พุ้นน่ะ หน่อปิดิดปรอด ได้หลายถางแล้ว พุ้นน่ะ บอนสีพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่แหละ สวยอยู่ อันนี้แม่นอันหกหลง หกหลงเพิ่น ทันได้กัดสี ยังน้อยอยู่ เฮาก็ย้ายออกมาพุ้น พุ้นน่ะ ซื้อมา ไปขอซื้อเพิ่นมา อยากได้แฮง มักแฮง ยายจีนมักแฮงพี่น้อง หกหลง ค่ะ พุ้นน่ะ อันนี้กัดสีแล้วพี่น้อง พุ้น สวย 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 หกหลงมันมีหลายพันธุ์ไหมพี่น้อง พุ้นน่ะ กำลังป่งแหนงพุ้น ออกหน่อมาก็เป็นสีเลยพี่น้อง พุ้น กระถางยายจีนก็อย่างสวยงามพุ้นนี่พี่น้อง สวยบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ สวยงามอยู่ พุ้นน่ะ เป็นสีสัน อยากได้แฮง เลยไปหาขอซื้อ อันนี้แม่นอยู่บ้าน มันมีเป็นเหง้าหนึ่งก็เลยขยายมัน สีสวยเด้ล่ะพี่น้อง พุ้น พุ้นน่ะ ลายผีเสื้อ สวย ไม้มงคลพี่น้อง พุ้น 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 มีฮอดกกอีบง พุ้น กกบง กกบง กกนางกวักก็มี พุ้น นางกวัก อันนี้เศรษฐีวินสัน แต่สมัยเฮ็ดแต่กี้ซื้อมาบักแพง เดี๋ยวนี้เขาก็มาปรุงเอาใหม่พี่น้อง หลายอย่างหลายพันธุ์อยู่ ยายจีนพาชม อันนี้บง บงน้อย อันนี้ พุ้นน่ะ นี่ก็ดีเด้พี่น้อง นี่ไม้มงคลนี่ สวย มีสองถาง อันนี้เศรษฐีวินสัน อันนี้เป็นขิงพี่น้อง <laughs> เป็นขิง เป็นหอม เป็นขิง อันนั้นแม่นอีบงใหญ่พุ้นน่ะ กกบงใหญ่พุ้นน่ะ กำลังสิออกมา กกผงใหญ่ กกผงใหญ่ปานต้นบักพร้าว กกผงใหญ่ อันนี้มันจันได จันได จันผา ผ้าส้ม อันนี้บัว บัว กระถางบัว บัวสวยงามพี่น้อง พุ้นน่ะ อย่างงามเลย นี่ พุ้นน่ะ มีนำหมู่แล้วเด้พี่น้องเอ้ย มีนำหมู่แล้ว นี่ มีฮอดรวยบ่เลิก พุ้นน่ะ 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 รวยบ่เลิก สวยขนาดเลย พุ้น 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 รวยบ่เลิก ผู้ใดปลูกแล้วรวย ผู้รวยแล้วก็รวยตื่ม พุ้นน่ะ ยายจีนกำลังขยายออก รวยไม่เลิก อันนี้มันรวยล้นฟ้า นี่รวยล้นฟ้า นี่รวยล้นฟ้า นี่เขาเอิ้นรวยล้นฟ้า ผู้ใดปลูกได้ผลก็รวยล้นฟ้า ผู้รวยแล้วก็รวยตื่มพี่น้อง สวยงามขนาด โอ้ย มักแฮง ฮกหลงนี่ อยากได้แฮงไปหาขอซื้อเพิ่น ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ